สวัสดีครับ สวัสดีชาวยูทูบท่านนะครับ มื้อนี้เราสิมาเบิ่งน้ำครับ นี่ครับ สูบมื้อที่ 3 ครับผม ผมมาติดไว้แต่เช้าๆ ครับ แต่ตี 5 ครับ เบิ่งครับ ว่ามันสิได้หลายบ่ ครับ สูบไฮ่เดียวเด้ครับ สูบมา 3 มื้อแล้วครับ เบิ่งแล้วครับ เบิ่งแล้วครับ สูบถิ่มไว้คืนเดียวครับ บกคือเก่า นี่ครับ ว่านเต็มไฮ่นะครับ 3 มื้อนะครับ ไฮ่นี้ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไฮ่ต่อไปครับ นี่ครับ ไฮ่ใหญ่นี่ครับ 3 มื้อครับ บ่พอครับผม เบิ่งน้ำครับ ไหลแฮงครับ เบิ่งสิครับ นี่ครับ ไฮ่นี่ก็สูบครับ สูบเต็มไฮ่นาเลยครับ ครับ ห้อย ตื่นยามมื้อเช้ามา จั่งซี้ล่ะครับ นี่ครับ ว่าสิมาคาด บ่ได้คาดจ่อยครับ สูบอีกเคิ่งมื้อมันสิพอบ่ ว่าสิคาดมื้อนี้ล่ะครับ สิได้คาดบ่ ครับ โรงเรียนก็ใกล้เปิดแล้วครับ เอ้ย ดำนาแล้วบ่ นะครับ อันนั้นก็เป็นต้นปอเทืองครับ นี่ต้นปอเทืองครับ ปลูกไว้ซุไร่ครับ แต่บ่กินครับ แต่ก็หยอดก็หยาดครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ฟ้าครึ้มครับ แต่ฝนบ่ตกนะครับ ทางอื่นตกว่าซั่น ทางนี้ฮอดแต่บ่ตกอะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ